หมอบอกว่าได้มาแต่บ้านฉันแล้วก็มาตบรางวัลฉัน เอ้ย นี่ว่าก่อนจะลาเลย ก็ขอให้พ่อเฒ่าที่เข้ามาในช่วยชมช่วยเชยไม่ให้ตาลัวไปดอกเนอตาไหล หอมดอกบัวบุษบงมาฝนลงลมสะบัดคนแก่เก่าชาวโคราชหนุ่งหางกับเบนคุ้มสบาย เบนคุ้มสบายว่าถึงเป็นคนจนยากก็ยังอุตสาบา อุตสา บานละปลูกอ้อยคันรมกะสมขี่มาบานุ่งพา หางกระรอกอยู่ตามประสาบ้านนาบ้านนอกหาประเชอกระรือกระรา รักษาแนวให้แนวหมอนับแต่แม่พอ ให้แนวมาลูกหลานยาโม ต้องหางกระเบนมี ยังแม่นแนว มัน
ไปไหนมา โอ้ยเก็บของบ้าน
จะปลูกมะนาวเอาไว้สักคนเพราะกมันขึ้นโคนละ และนางามเออ สกา จะปลูกมะนาวไว้เป็นหน่วยจะทำกลวยไว้บูชาจะเกลี้ยกล่อมถนอมไว้คือต้นไม้ในป่าสงวน จะปลูกมะนาวมันป่าในหนุ่มเวลามันลงในหน่วยในหน่อยจะปลูกมะนาวขึ้นมาเป็นหน่วยจะข้าวจะครึ่งไม่นานนวลครึ่งไม่นานนวลในมะนาวเป็นหน่วยเอ็นกิ่งแล้วมันก็กลวย ว่าโน้มโลมนะ กระทั่งนามะนาวนี้ คือปะจะดี บันนาวลมอาศัยพักร้อนนอนในลมอาศัยในเงามะนาวนาง จะปลูกมะนาวเอาไว้เล่นๆเพราะกิ่งมันเอ็นละเป็นแท่นนั่งที่นึกอยากจะเก็บมะนาวมาเคล้าแทน นม
จ้าขอบคุณผู้ใหญ่ด้วยจ้ะเด้อ
ผู้ใหญ่อะไร
ก็จะปลูกมะนาวนี่ว่าเอ้ยไว้ข้าวและนาพี่น้องนาเอ้ ยนี่ว่าแทนนม ระวังนอกน้ำไม่ใช่ เอ้ยนานทีปีหน ดอกฉันยังได้มาเลยป้าเอ้ยเอวกลมก็ไม่เห็น มานวลไปดอกเนอมานิ่ม จะจับไม่ก็ชอละลายเรือจะพายไปคนละลำสังอุยเล่เล่ในน้ำไอ้ฝนก็เลิงเชิงละลืมมาเริงเชิงระลืมใจจะจากไม่เนื้อเลนมีแต่ทางเวลาเลอ เวลาเลินจะห่างจะหายไปไกลฟังไอ้โบดก็ดังสังเลอละเลอจะห่างจะหายจะไกลแล้วเธออีเมจะทาถึงขาเดือทาถึงขาเดือทาถึงขาเดือแม่แก้มพวงทั้งหวังทั้งจิตจะได้มาติดประจำหรือประจำหรือประจำหรือนับวันแต่เรือเขาจะมารวมแม่ร้อยจำมา เรือน เลนี่ เนาะถ้าให้พอตอนไหนก็บอกเด้อไม่ใหญ่เออตามใจหมอเพียงก็เล่นได้เมื่อวันนั่นแล้วเนาะ <laughs> ถูกทานนี่หนอฉันจะขอให้พรไปตามสุนทรพระชิน นาสี อีกทั้งโพยภัย ธัญญา ให้มีนะให้ทานอยู่ดีชั่วนิรันดรเทพา อารักษ์คอยปกปักรักษา จะลงคงคา คำลำสาครฉันจะขึ้นรถนะ บทนะถ้าจรนี้อย่าได้ที่ตาผ่อน เหมือนนั่งเตียงทองถ้ามี ลูกสาวขอให้หน้าขาวเหมือนไฟ ราศีสดใส เหมือนนางสิบสองอย่าได้อดอยากลำบากเงินทองมีคนเข็น มากอง วันละเกียนละจะนึกแนวไหน ให้ได้แนวนั้น เขารีบในลานให้กลายเป็นเลียนปู่ยาดำกันไป อย่าได้วนเวียนไม่ใหญ่เลียนดับขันไป อย่าได้วนเวียนอุตสาหภาพเพียรจนถึง นิพพานนิพพาพุทธช่วยคำพระธรรมช่วยจุ ญอย่าเสื่อมอย่าสูญพระวัดสงสารพระอินทร์ทุกองค์ขอจงช่วยส่ง วิญญาณขอให้แม่ใหญ่เรียนฉันนั้นอยู่ดีเหมือนหมอเพลงอำนวยพร ขอให้อายุวันโน สุขโขวันนังเป็นเศรษฐีมีมัง พอมิง สมอนอย่าได้อดอยากลำบากอนาทรจะหลับ จะนอนให้สุข มโน ธรรมาค้าขายและขอให้ท่านรวยขึ้น สุขคำจะสุขคืนอยู่อย่างสุขขอ ให้ท่านอยู่กิน แบบพิลโยเป็นร่มไทรร่มโพ ให้หลานพึ่งพิง จะซื้อลอตเตอรี่ให้มีเงินหลายให้มีเงินใช้ สักวันละพันล้านที่ครั้งเผยภัยอย่าได้พบพานให้ท่านสำราญเจริญรุ่งเรืองมีโชคมีหมานก็ให้มีช้างมีมาจะทำไรไถนาก็ให้มีมุม มีเมืองอย่าได้คุณของ และมองเครื่องให้ท่านรุ่งเรืองให้รวยให้รวยให้รวยทุกคน เสียงริ่งเรไรเราหัวใจเรรวนเสียงริ่งเรไรเราหัวใจเรรวนมันคำมันจวนบะเรเอ้ยเรเรง น้ำตาไหลพากแต่ยังไม่จางจริงๆหยุดร้องเรเรง จะเถิดเรไรละโชคมานฉันมีท่านคงไปจ้างฉันมา โชคมานฉันมีท่านคงไปหา ฉันมา มีงานคราวหน้าก็คงได้พบกันใหม่ เจ้าจงหยุดร้องเธอน้องเรไร จะร้องทำไมหรือว่าคู่ ไม่มีละหัวอก พอไม้ หัวอก แม่ไม้ละหั วใจหม่นหมองน้ำตาไหลนองอาบแก้มอาบหน้าไม่มีใครทราบไม่มีใครซับน้ำตาจะทุกข์อุราแม่ไม้ลงในละโชคมานฉันมีท่านคงไปหาฉันมามีงานคราวหน้าก็คงได้พบกันใหม่เจ้าจงหยุดร้องเธอน้องเรไร จะร้องทำไม หรือว่ากู ไม่มี เด้อจ้ะ เอาหายเหนื่อยหรือยังเนาะจ้ะ ถ้าหายเหนื่อยแล้วก็จะได้ให้ทำพิธีต่อ เออให้ปูแป้งดานเนาะเขามาว่าวานนี่ต่อว่าฉันอยู่ ว่าคำมึง ดอกเนื้อคำเซลจะไม่ได้ยินอีกแล้ว ดอกหน้าผู้เป็นเอ๋ยดวงวิญญาณไม่ใหญ่เรียนเอ๋ยว่าคำสอน ว่าหนทางช่างมาขาดมากูดได้มาหยุด บนเชิงตะกอนไม่มีอีกแล้วเสียงพูดว่าดวงวิญญาณไม่ใหญ่เรียนเอ้ยว่าเสียงกา สิ้นสุดดอกคำสั่ง ข้าจับไม้ปลายเทินชีไปเดินอยู่ปลายตีนไปส่งมารดาถึงหน้าเมนเป็นครั้งสุดท้ายปลายทางท้ายปลายทางนักเรียนยังปลายตรงหายใจสะอื้นขึ้นไม่ลง ไปปลายทองลูกคนใหญ่หน่อยจะเห็นไหน พอจะได้ เห็นนับพอไฟไหม้เสียก็เหลือแต่ภาพชาวเย็นพอได้เห็นหน้า ว่าสังขารเกิดมาไม่ยืนมันพอดอกไม่จันลาเขายื่นมา เหมือนโลกยุดหมุนทางหน้าทางตาก็ชามึน สะอื้นยืน มอง
พ่อแม่เลี้ยงมาก่อนละเลนาปู่เป็นเอ้ยพ่อเฒ่าม่วงเอ้ยดวงวิญญาณแม่ใหญ่เรียนเอ้ยเป็นที่ตั้ง ว่าลูกหลานเกิดใหม่นางเอ้ยใหญ่หลังเองก็ต้องกตัญญูกตเวทิตา ไม่มันละดึกมันดันเองก็ทำให้มันได้ตอบแทนท่านไม่เลี้ยงบิดามารดา ดามารดาเองก็ดีเจตนา ให้มันละดี ไม่เลี้ยงลิงนะ ว่าเลี้ยงด่านจะเลี้ยงนาน หรือเลี้ยงดนลูกเก่าคนสิบคนแม่เรียนแกก็เลี้ยงได้ ว่าทางเคยไปเคยมา คือกะพ่อตา กะเคยใหม่แต่จะหาใครรักลูกคือพ่อก็แม่ นี่หาไม่มี เลย
ที่นี่ไม่ใช่เกลียวหีหลวงก็พอตะพวงก็ดอใหญ่ และนาผู้เป็นเอ๋ยผู้ม่วงเอ๋ยก็เชิญมา จ๋า โอ้จ้ะ ถ้าเราจะเรียกหมดทุกคนเลยทีนี้ขอเชิญมา พญาร่มเขียวพญาร่มขาวว่าเชิญพ่อเฒ่าดำดาเชิญช้างเชิญมาขอจับปลาเชิญม่วง บ่พลูไม่มากเท่ามาใครถือไม่จักกะเท่ามาพ่อเฒ่าคงจงอย่าชาจูงมือพ่อเฒ่าม่วงมือพ่อเฒ่าม่วงใครไม่ห่วงแต่พ่อทำเมไม่วัดดูก็รวย บ่ยาวไม่เท่า มองบ่เชิญไม่เขียวยอดตองเมละออง สำลีอาหารหวานข้าวหมูเหล่าก็มีมากินแล้วก็อย่าสำลัก ให้มาวันมามือพอเท่าทุ่งน้องทองเอ๋ยลูกหลานนับถือ ยังมามากพอเท่าสูงขปรุงจุงพอคุณด่านพอบ้านพอเมืองก็ให้เข้ามา มอง อะไรเนาะจ้ะที่ได้ทำพิธีต่อเนาะแล้วค่อยสนุกสนานตอนเล่นชักชาต่อเนาะจ้ะ ขอบคุณสำหรับรางวัลน้ำใจเด้อจ้ะ ให้รวยให้รวยทุกคนเด้อจ้ะ พวกนี้เด้อพวกนี้เด้อ